สวัสดีค่ะรัฐา Lotto สองสามสี่นะคะ วันนี้แอดมินก็กลับมาแล้วนะ พร้อมกับสูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดนะคะ เป็นออกเล่มใหม่เลยเนาะเล่มที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ก็มีลูกค้าถามหากันมาเยอะสำหรับเล่มใหม่ก็ออกมาต่อเนื่องกันเลยนะคะ ไม่มีเว้นช่วง เล่มนี้เนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ จนถึง หนึ่ง สิงหาคมเลยนะคะ ก็ใช้กันได้ยาวๆครึ่งปีเลยนะคะ ลูกค้าครึ่งปีเลยนะ ส่วนเล่มเก่าเนี่ยจะใช้ได้ถึง หนึ่ง กุมภาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติเล่มเก่ากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็พิเศษนะคะสำหรับงวดนี้แอดมินจะแถมของงวด หนึ่ง กุมภาพันธ์ไปให้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะท้ายคลิปนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับสูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดเล่มใหม่ราคาเท่าเดิมนะคะ ลูกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็ข้างในเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ เป็นลักษณะเหมือนเดิมมีตัวดับนะคะ มีเลขดับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเล่มที่แล้วนะคะ เล่มเก่าเนาะว่าข้างในเป็นยังไง เล่มใหม่เหมือนกันเลย ต่างกันแค่ตัวเลขนะคะ อ่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อเล่มใหม่ได้เลยเนาะ ปกสีน้ำตาลนะคะ ในเว็บ lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต นะคะ ดับเบิลยู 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 lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต แอดมินขึ้น คิว อาร์ code ไว้ให้ตรงนี้แล้วนะคะ ก็สแกนเข้าไปในเว็บ สั่งซื้อแจ้งชำระเงินให้เรียบร้อย วันรุ่งขึ้นแอดมินส่งของให้นะคะ หรือว่าจะสั่งพร้อมกับหนังสือรายงวดของงวด เอ่อ สิบหก กุมภาพันธ์ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีใน Facebook และ ไลน์ ด้วยนะคะ ก็ถ้า inbox พูดคุยเข้ามาได้เนาะ ใน ไลน์ ก็ ไอ ดี นะคะ ไอ ดี at lotto สองสามสี่ มีแอดนำหน้าด้วยเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูสถิติของสูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเล่มที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พร้อมกับงวด หนึ่ง กุมภาพันธ์เนาะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยใน ในเล่มของเขาเนี่ยก็จะมีเลขดับก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูสถิติเลขดับก็ได้ค่ะคร่าวๆนะคะ ก็รางวัลที่หนึ่งนะคะ ของงวด สิบหก สิงหาคม ห้าแปดสาม นะคะ ห้าแปดสาม เขาให้สองมาก็ดับอยู่นะคะ อ่า หวยออก ห้าแปดสาม นะคะ ให้สองมาดับอยู่เนาะ หนึ่ง กันยาหวยออก สามสามสอง ให้สี่มาดับอยู่นะคะ สิบหก กันยาออก เจ็ดศูนย์สาม ให้หนึ่งมาดับอยู่นะคะ อ่า หนึ่ง ตุลาคม หกหกเก้า ให้ศูนย์มาดับอยู่เนาะ สิบหก ตุลาคม หนึ่งศูนย์หก อ่า ให้ห้ามาดับอยู่นะคะ แล้วก็ หนึ่ง พฤศจิกายน หนึ่งศูนย์หก อ่า ให้สองมาก็ดับอยู่ นี่หกงวดดับอยู่หมดเลยเนาะ อ่ะ แล้วเรามาดูอีกครึ่งหนึ่งนะคะ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ เจ็ดแปดเก้า ให้หกมาดับอยู่นะคะ หนึ่ง ธันวาคม แปดศูนย์ห้า อ่า งวดนี้หลุดนะคะ งวดนี้หลุดนะ มีแปดหลักร้อยนะคะ สิบหก ธันวาคม ศ ศูนย์ เก้า สาม อ่ะให้หนึ่งมาดับอยู่อีกแล้วนะคะสามสิบธันวาหนึ่งเก้าหกอันนี้หลุดนะคะให้หนึ่งมาสิบเจ็ดมกราห้าหนึ่งเก้าอันนี้หลุดนะคะแล้วก็หนึ่งกุมภาพันธ์งวดที่จะออกก็คือให้ดับเจ็ดมาลองดูนะคะสถิติดับก็ถ้าดูเหมือนค่อนข้างจะโอเคนะก็คือหลุดไปสามงวดนะคะสำหรับสิบสองงวดสิบเอ็ดงวดเนาะก็ลองตามดูงวดนี้เขาให้ดับเจ็ดเนาะสำหรับรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวข้างบนนะคะ อ่ะเรามาดูเลขดับของข้างล่างบ้างดีกว่าหรือเลขดับเลขท้ายสองตัวสิบหกสิงหาคมหวยออกสี่สองนะคะสี่สองให้หนึ่งมาดับอยู่เนาะหนึ่งกันยายนหวยออกแปดสามอันนี้หลุด นะคะสิบหกกันยายนหวยออกเจ็ดห้าอันนี้ดับอยู่นะคะให้สามมาหนึ่งตุลาคมหวยออกห้าศูนย์อ่ะอันนี้หลุดนะคะสิบหกตุลาคมหวยออกหนึ่งห้าอันนี้ดับอยู่นะคะหนึ่งพฤศจิกายนหวยออกเจ็ดศูนย์อ่าให้แปดมาดับอยู่นะคะสิบหกพฤศจิกายนหวยออกหกสี่ก็หลุดนะคะหนึ่งธันวาคมหวยออกศูนย์แปดก็ดับอยู่นะคะอ่าสิบหกธันวาคมหวยออกหนึ่งกับสี่หลุดนะคะสามสิบธันวาคมห้ากับแปดใช้ได้นะคะสิบเจ็ดมกราคมสี่กับเจ็ดอ่างวดนี้ก็ดับอยู่นะคะส่วนงวดหนึ่งกุมภาพันธ์เลขท้ายดับเลขท้ายสองตัวเขาให้ดับเจ็ดมานะคะลูกค้านี่ดับเจ็ดนะเดี๋ยวเราลองตามดูว่าหวยจะออกอะไรเนาะ อ่าประมาณนี้นะคะสำหรับเลขดับของสูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดนะอืม ทีนี้เรามาต่อกันที่เลขเกิดบ้างเดี๋ยวเราดูทีละงวดเนาะจะได้ไม่ลายตาเกินไป สิบหกสิงหาคมนะคะก็หวยออกห้าแปดสามกับสี่สองนะคะห้าแปดสามกับสี่สองก็เข้าเด่นสามนะคะลูกค้านี่เข้าเด่นสามนะแล้วก็เขามีรางวัลที่หนึ่งหลักสิบมาก็คือเลขแปดอันนี้ไม่มีเนาะไม่มีเลขท้ายสองตัวก็เป็นหลักหน่วยนะคะก็คือเลขสองอันนี้เนาะก็เข้าสี่เข้าสองเนาะแล้วก็ชุดสองตัวเนี่ยก็เข้าสามแปดแปดสามข้างบนนะคะลูกค้าสามแปดแปดสามเนอะและหลักร้อยให้ห้านะคะอันนี้แบบเป็นเล่มที่ให้หลักร้อย ก็เข้าดีนะแต่แอดมินติงนิดนึงว่าเลขมันเยอะไปหน่อยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวในหลักร้อย เจ็ดตัวนะมันก็เข้าแหละแต่ว่ามันเยอะไปหน่อยนะคะอ่ะเราก็มาเน้นดูสองตัวกับเลขเด่นนะคะ อ่ะสำหรับงวดหนึ่งกันยายนนะหวยออกอะไรทำไมไม่เขียนสามสามสองกับแปดสาม อ่าสามสามสองกับแปดสามงวดนี้หลุดเลยนะคะไม่มีเนาะมีสามหลักหน่วยแต่ไม่มีแปดสามไม่มีสามสอง สองสาม หลักร้อยคือสามเนาะอืมแค่นี้เองนะคะ อ่ะต่อนะ สิบหก กันยายนนะคะหวยออกเจ็ดศูนย์สามกับเจ็ดห้านะคะก็เข้าวิ่งเจ็ดนะมีศูนย์มีเจ็ด เจ็ดศูนย์สามกับเจ็ดห้าหลักสิบคือศูนย์เข้านะคะหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวคือห้าเข้านะ แล้วก็เลขสองตัวเนี่ยข้างบนศูนย์สามตรงๆเลยนะคะศูนย์สามตรงๆเลยข้างบนแถมข้างล่างเจ็ดห้าตรงๆด้วยนะคะอ่าเจ็ดห้าตรงๆงวดนี้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยและหลักร้อยแน่นอนเจ็ดนะคะมาเนาะอ่างวดนี้เข้าสวยนะคะสำหรับโหราศาสตร์ ต่อกันที่หนึ่งตุลาคมนะคะหวยออกหกหกเก้ากับห้าศูนย์อันนี้เนาะ <coughs> ก็มีตัวเด่นเก้านะคะแล้วก็หลักสิบเนี่ยเป็นหกเนาะหลักสิบเป็นหกแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายสองตัวเป็นศูนย์อันนี้ไม่มีนะคะ แต่ว่าสองตัวเนี่ยเข้าหกเก้าเก้าหกนะคะลูกค้าสำหรับงวดนี้เข้าหกเก้าเก้าหกนะคะและหลักร้อยแน่นอนหกมาเนาะอืม ประมาณนี้นะคะ สิบหกตุลาคมนะคะ หนึ่งศูนย์หกกับหนึ่งห้านะมีหนึ่งมีห้าเข้าวิ่งหนึ่งนะคะศูนย์หลักสิบนะคะแล้วก็หลักหน่วยเป็นห้าไม่มีนะคะ ตัวเด่นนี่ศูนย์หกหกศูนย์ไม่มีหนึ่งห้าห้าหนึ่งไม่มีมีหนึ่งมาหลักสิบแต่ไม่จับหนึ่งห้ามาจริงๆมีห้าด้วยนะ เออแต่หลักร้อยหนึ่งก็มานะคะประมาณนี้เนาะจริงๆถ้าหลักร้อยอ่ะคนเอาไปแบบลอง ลองแบบจับประกบดูก็ได้นะคะเลขเยอะหน่อยแต่ว่าถ้าไปจับประกบแล้วไปตัดดูก็น่าจะได้อยู่นะ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะหนึ่งศูนย์หกกับเจ็ดศูนย์เนาะมีศูนย์มีเจ็ดนะคะแล้วก็หลักสิบเป็นหกเป็นศูนย์นะคะหลักหน่วยก็เป็นศูนย์นะคะงวดนี้อ่าอันนี้เขาเข้าสองตัวศูนย์หกข้างบนนะคะลูกค้าเข้าสองตัวศูนย์หกข้างบนและหลักร้อยหนึ่งนะคะมาเนาะ นี่หนึ่งศูนย์หกนะคะ ต่อกันสิบหกพฤศจิกายนนะคะเจ็ดแปดเก้ากับหกสี่เนาะก็เข้าหก เข้าเก้านะคะเข้าหกเข้าเก้านะคะหลักสิบเนี่ยหลักสิบก็จะเป็นแปดเนาะเลขแปดไม่เข้าหลักหน่วยเป็นเลขสี่นะคะ เลขสี่ก็ไม่มีนะคะอ่าสองตัวมีไหมคะแปดเก้าเก้าแปด ไม่มีหกสี่สี่หก ไม่มีนะคะแต่หลักร้อยเนี่ยมาเจ็ดนะคะหลักร้อยมาเจ็ดก็คือเข้าตัวเด่นกับหลักร้อยนะคะวันนี้หนึ่งธันวาคมแปดศูนย์ห้า กับแปดกับศูนย์แปดนะคะแปดศูนย์ห้ากับศูนย์แปด ขอโทษนะคะมัน ไม่ค่อยเรียบร้อยเลยโอเค แปดศูนย์ห้ากับศูนย์แปดนะคะก็งวดนี้เนี่ยตัวนี้ไม่มาเลยเลขเด่นนะ มีศูนย์ไหมไม่มีมีแปดอันนี้คือเข้าแค่หลักหน่วยแปด แล้วก็สองตัวศูนย์ห้าห้าศูนย์ไม่มีศูนย์แปดแปดศูนย์ไม่มีนะคะหลักร้อยเป็นแปดไม่มีงวดนี้ไม่เข้าเลยนะคะ อ่ะ ต่อ สิบหก ธันวาคม ศูนย์เก้าสาม กับ หนึ่งสี่ นะคะ ก็เข้าเลขสี่นะคะ มีสี่ มีศูนย์นะ แล้วก็หลักสิบเนี่ยเป็นเก้าเนาะ ไม่มีหลักหน่วยเป็นสี่นะคะ ก็เข้านะคะ สองตัว เก้าสามสามเก้า ไม่มีนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ไม่มีนะ มีสี่นะ แต่ว่าไม่ไม่ได้จับหนึ่งมาเข้า หลักร้อยแน่นอน ศูนย์มานะคะ ต่อกันงวด สามสิบ ธันวาคมนะคะ หนึ่งเก้าหก กับ ห้าแปด เนาะ มีห้า มีแปด มีหกนะคะ ดึงห้ามาเด่นนะคะแล้วก็หลักสิบเนี่ยเลขเก้าไม่มีเลขเก้านะคะ แล้วก็หลักหน่วยเนี่ยเลขแปดนะคะ อ่ามาทั้งสิบทั้งหน่วย แล้วก็สองตัวเนี่ย เก้าหกหกเก้า ไม่มีนะ ห้าแปดแปดห้า ไม่มีนะ หลักร้อยเป็นเลขหนึ่งนะคะ ลูกค้า หลักร้อยเป็นเลขหนึ่งนะ อืม และ งวด สิบเจ็ด มกราคมนะคะ ห้าหนึ่งเก้า กับ สี่เจ็ด นะคะ ก็รางวัลที่หนึ่งเข้าเลขหนึ่งนะคะ มีหนึ่งมีห้าเนาะแล้วก็หลักสิบเป็นหนึ่งไม่มีหลักหน่วยเป็นเจ็ดมีนะคะ สองตัว หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ไม่มี สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ไม่มีหลักร้อยมาเลขห้าเข้าอีกแล้วนะคะ หลักร้อยประมาณนี้นะคะ อ่ะเรามาดูของงวดหนึ่งกุมภาพันธ์กันนะคะ ว่ามีเลขอะไรที่เขาให้กันบ้างนะ มาเดี๋ยวแอดมินอ่านให้ฟังนะ บางทีตัวเล็กนิดนึงนะคะ มีหนึ่ง มีสี่ มีเจ็ด มีแปด เลขเด่นนะคะ สี่ตัว หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด ดึงหนึ่งกับดึงสี่ขึ้นมานะคะแล้วก็ชุดสรุปหลักสิบของเขานะคะ อันนี้คือหลักสิบรางวัลที่หนึ่งเนาะ มีสอง มีศูนย์ มีแปด มีสาม มีห้า มีเจ็ด มีเก้านะคะ แล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายสองตัวนะ มีศูนย์ มีสอง มีหก มีสี่ มีหนึ่ง มีเจ็ด มีสามนะคะ อ่ะ ชุดสองตัวนะคะ มีหนึ่งห้า หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ สี่ห้า สี่สาม สี่หก สี่ศูนย์นะคะ เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็แปดห้า แปดสาม แปดหก แปดศูนย์นะคะ ลูกค้า หลักร้อยให้เขาให้มาหลักร้อยลองดูก็ได้นะคะ ถ้าคนที่ชื่นชอบการเล่นเนาะ หลักร้อยนะคะ สี่ สาม เก้า หนึ่ง สอง ห้า แปด นะคะ ก็ประมาณนี้เรียบร้อยนะคะ สำหรับ จับมือโหราศาสตร์ชุดเด่นนะคะ ของงวดหนึ่งกุมภาพันธ์ และสถิติที่ผ่านมาทั้ง เล่มนะคะ อันนี้เขาก็จะมีบอกแต้มเกิดสิบหน่วยบวกเด่นสิบหน่วยรางวัลที่หนึ่งของอาจารย์แม่นจริงด้วยนะคะ ก็ลองไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ แต้มเกิดสิบหน่วยกับเด่นสิบหน่วยนะคะ อยู่ในหน้านี้นะ โอเค อ่า เรียบร้อยนะคะ สำหรับสถิติมีทั้งเลขดับ มีทั้งเลขเกิดนะคะ ของสูตรโหราศาสตร์ที่เข้าสวยๆก็มีนะคะ อ่า ถ้าใครอยากตามก็ตามได้นะคะ สำหรับเล่มใหม่มาแล้วเนาะ สั่งซื้อกับทางร้าน Lotto สองสามสี่ ก็รวยๆเฮงๆกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ สำหรับเล่มนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงติดตามต่อนะ ในเดือนนี้อาจจะมีคลิปมาเพิ่มนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ